เขาบอกว่าสวยจริงๆ บอกที่ไหนไม่สวยเท่าที่เราเลย
อันนี้หลวงปู่ทวด พิมพ์เสมาลงยาด้วยนะครับ
องค์ 1,300 บาทค่ะ
บูชาองค์ละ 1,300 บาทนะครับ พี่ยุทธขอดูด้านหลังหน่อยพี่ยุทธ
ค่ะ
ผมตั้งกล้องไว้แล้วพี่ขยับได้เลยมาเลย อันนี้คือเหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี่คือด้านหลังนะครับ โค้ดอะไรครับพี่ยุ้ย
สวยจริง บอกที่ไหนไม่สวยเท่าที่เราเลย
อันนี้หลวงปู่ทวด พิมพ์เสมาลงยาด้วยนะครับ
องค์ 1,300 บาทค่ะ
บูชาองค์ละ 1,300 บาทนะครับ พี่ยุทธขอดูด้านหลังหน่อยพี่ยุทธ
ค่ะ
โอ้โหสวยงามมากๆวันนี้ นับว่าเป็นสิริมงคลมากนะครับรายการบิ๊กแอ๊ดพาไปชม พามาชมหลวงปู่ทวด นะครับ รุ่นกรมที่ดิน 114 ปี พุทธาภิเษกใหญ่ถึง 3 ครั้งนะครับ ประสบการณ์มากมายแล้วก็เราเข้ามาดูถึงสำนักงานที่ดินเลยนะครับ
นี่รุ่นเนื้อเงินนะคะ
เนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินนะ วันนี้ก็นับว่าเป็นเรื่องดีๆครับคู่กับรายการสาระดีๆกับ บิ๊กแอ๊ด นะครับวันนี้มาชมหลวงปู่ทวด รุ่นกรมที่ดิน 114 ปีนะครับ พุทธาภิเษก3 ครั้งใหญ่ๆด้วยกันแล้วก็ ถือว่าเป็นสิริมงคลมากๆเลยนะครับมาได้ชมบารมีหลวงปู่ทวด ถ้าใครอยากได้ก็ลอง หาดูหรือว่าติดต่อสำนักงานที่ดิน
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศ ถือว่าเป็นสิริมงคลมากๆเลยนะครับ โอ้สวยงามมากนะครับ ชื่อเป็นมงคลด้วยนะครับโลหะก็เป็นมงคลด้วย นี่คือด้านหลังของหลวงปู่ทวดวันนี้มาชมหลวงปู่ทวดลงยานะครับ รุ่นกรมที่ดิน 114 ปีนะครับ